สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากรีวิวอุทยานแห่งชาติไปทั้งหมด สิบสาม อี พี ซึ่งทั้ง สิบสาม อี พี เป็นทริปที่แพรวไปมาช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ โดยในระหว่างการเดินทางมีที่พักเอกชนที่แพรวได้แวะพักบ้างด้วยค่ะ แพรวก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆชม เผื่อเป็นตัวเลือกที่พักระหว่างการเดินทางกันได้ค่ะ โดยที่แรกที่จะรีวิวมีชื่อว่าดอยแดงรีสอร์ท ที่พักตั้งอยู่ที่ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง โดยที่พักตั้งอยู่ริมถนนหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ ถ้าใครหาที่พักระหว่างทางขึ้นเหนือ ลองดูรีวิวได้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สี่ สี่ เจ็ด สอง แปด หรือช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก ของที่พัก ชื่อว่าดอยแดงรีสอร์ท ตอนนี้ไปดูภายในที่พักกันค่ะ บ้านพักมีสองตัวเลือกคือ บ้านพักสองชั้น หนึ่งห้องนอน สองเตียงเดี่ยว และบ้านพักชั้นเดียว สองห้องนอน สำหรับบ้านพักสองชั้น จะจอดรถบริเวณด้านข้างตัวบ้านทางด้านซ้ายค่ะ อย่างของแพรวเป็นหลังแรกคือ เอ หนึ่ง ตรงลานจอดรถจะไม่มีเงาของบ้านหลังอื่นช่วยบังแดดให้ วันที่แพรวเข้าพักอากาศค่อนข้างร้อนแดดแรงมาก ขนของทีเกือบหน้ามืดเลยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบ้านพักหลังอื่นจะได้ร่มเงาจากบ้านหลังด้านข้างช่วยบังแดดให้ค่ะ บริเวณโถงชั้นล่างของบ้านค่ะ บริเวณโถงชั้นล่างมีประตูอยู่ตรงมุมนี้สองบานค่ะ ประตูด้านขวาจะเป็นประตูห้องน้ำค่ะ ด้านในห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ประตูด้านซ้ายจะเป็นประตูหลังบ้านค่ะ พื้นที่ด้านหลังบ้านค่ะ บันไดสำหรับเดินขึ้นบริเวณชั้นสองค่ะ ไปดูด้านในชั้นสองกันต่อค่ะ ขึ้นมาเราจะเจอกับบริเวณห้องโถงชั้นสองก่อนค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเบื้องต้นให้ค่ะ ได้แก่ตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลม โต๊ะและเก้าอี้ กาน้ำร้อน ถังขยะ มีกาแฟและโอวัลตินซองสำเร็จรูปรวมถึงมาม่าคัพให้ด้วยค่ะ ในตู้เย็นมีน้ำเปล่าแช่ไว้ให้สองขวด มีป้ายติดแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ลูกค้าอ่านตรงนี้ด้วยค่ะ มาดูตรงมุมนี้กันต่อค่ะ ประตูแรกคือประตูห้องนอน ส่วนประตูด้านในคือประตูห้องน้ำค่ะ ไปดูด้านในห้องนอนกันค่ะ ด้านในห้องนอนค่ะ ห้องน้ำเข้าได้สองทาง คือจากด้านในห้องนอน และจากประตูตรงห้องโถงที่ถ่ายให้ดูในตอนแรกค่ะ ด้านในห้องน้ำชั้นบนค่ะ บ้านหลังที่แพรวพัก เอ หนึ่ง มองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยค่ะ ยืนดูกันตรงหน้าต่างตรงด้านหน้าประตูห้องน้ำชั้นสองทางด้านนอกค่ะ มาดูในส่วนของราคากันบ้างค่ะ บ้านพักสองชั้นที่แพรวเข้าพักราคา ห้าร้อย บาท ส่วนบ้านชั้นเดียวหลังสีฟ้าในภาพด้านหน้าตรงนั้นจะราคา เจ็ดร้อย บาท ซึ่งราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่นจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แต่ยังไงถ้าใครจะไปเข้าพักกันวันไหน ลองสอบถามราคาโดยตรงอีกทีนะคะ เผื่อมีการเปลี่ยนแปลง ช่วงเช้าแถวบ้านพักนกเยอะมากๆค่ะ ดูไปถ่ายรูปไปเพลินเลยค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ